สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลา ในหัวข้อเรื่อง วัสดุดูดซับไมโครพลาสติกในน้ำด้วยไคตินจากเปลือกหอยแมลงภู่ วัสดุดูดซับไมโครพลาสติกมีแนวคิดมาจากการนำเอาเปลือกหอยแมลงภู่ที่เป็นขยะเหลือทิ้งภายในชุมชนตลาดสดอำเภอสะเดา จังหวัดสงขลาที่มีการแกะเปลือกหอยแมลงภู่ขาย มาผ่านกระบวนการสกัดเพื่อให้ได้ไคตินที่มีคุณสมบัติสามารถดูดซับไมโครพลาสติกได้ด้วยกลไกการดูดซับ 3 กลไกหลักนั่นก็คือ แรงดึงดูดระหว่างโมเลกุล และโครงสร้างที่เป็นรูพรุนขนาดเล็กของไคติน และแรงไฟฟ้าสถิตจากโมเลกุลของไคตินที่มีประจุบวกและโมเลกุลของไมโครพลาสติกที่มีประจุลบทำให้เกิดการดึงดูดกัน ทำให้นวัตกรรมของเรามีจุดเด่นคือ 1. มีประสิทธิภาพสูงในการดูดซับไมโครพลาสติกจากคุณสมบัติพิเศษของไคติน 2. เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ และช่วยลดมลพิษจากไมโครพลาสติกในสิ่งแวดล้อมได้ ช่วยทำให้ระบบนิเวศฟื้นตัว และยังช่วยปกป้องและลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาสุขภาพของมนุษย์ อีกทั้งยังช่วยลดปริมาณขยะจากอุตสาหกรรมอาหาร และเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน ปัจจุบันทั่วโลกพบไมโครพลาสติกปนเปื้อนในตัวอย่างน้ำทะเลมากกว่า 80% ของพื้นที่ในมหาสมุทร และปริมาณไมโครพลาสติกในมหาสมุทรมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมากกว่า 300 ล้านตันในอีก 26 ปีข้างหน้า ซึ่งปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อทั้งสิ่งแวดล้อมและสุขภาพมนุษย์ โดยในปัจจุบันพบว่าสัตว์ทะเลมากกว่า 70% กินไมโครพลาสติกเข้าไป ทำให้เกิดผลเสียต่อระบบนิเวศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมนุษย์พบว่ายังมีการบริโภคไมโครพลาสติกเฉลี่ย 5 กรัมต่อสัปดาห์ ผ่านทางอาหารและน้ำดื่ม ดังนั้นเราจึงได้มีการนำเอาเปลือกหอยแมลงภู่ซึ่งเป็นการนำเอาขยะอาหารมาสร้างคุณค่า Upcycling Food Waste ให้มีประโยชน์ต่อทั้งสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ โดยกลุ่มเป้าหมายที่นวัตกรรมของเราต้องการเข้าไปช่วยแก้ปัญหามีทั้งในภาครัฐและภาคเอกชน ในภาครัฐมีทั้งระบบชลประทานเพื่อการเกษตร หรือการนำไปใช้กับองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ส่วนในภาคเอกชนสามารถนำวัสดุดูดซับไมโครพลาสติกมาใช้กับการติดตั้งระบบบำบัดน้ำทั้งในโรงงานอุตสาหกรรมหรืออาคารที่พักอาศัย วัสดุดูดซับไมโครพลาสติกด้วยไคตินจากเปลือกหอยแมลงภู่จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยแก้ปัญหามลพิษจากไมโครพลาสติกที่ปนเปื้อนในแหล่งน้ำเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในหลากหลายด้าน สุดท้ายนี้เราจะช่วยสร้างอนาคตที่ยั่งยืนปราศจากปัญหามลพิษจากไมโครพลาสติกและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนได้ด้วยวัสดุดูดซับไมโครพลาสติกจากไคตินในเปลือกหอยแมลงภู่ขอบคุณค่ะ